ช่วยพิสูจน์หน่อยว่าพระเจ้าไม่มีจริงเอทิสไปไม่ถูกเขาตั้งคำถามอยู่คนเดียวเอสิเป็นสิบตอบไม่ได้ไปคนละทางสองโวยวายตามภาษาอะไรต่ออะไรโยงอะไรต่ออะไรดึงอะไรมาสารพัดไม่ได้เกี่ยวอะไรกันท่านก็ดึงมา เอทิสที่มีปัญหากับเราเนี่ยนะเขาอยู่บนฐานที่เขาไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าไม่เชื่อว่ากุรอานมาจากพระเจ้าเขาอยู่บนฐานนี้เขาเขาแย้งเราบนฐานนี้แต่ถ้าเขาเชื่อว่ากุรอานมาจากพระเจ้าหรือเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงก็ได้ก่อนยังไม่ต้องเชื่อว่ากุรอานมาจากพระเจ้าก่อนนะเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงแล้วเนี่ยมันจะคนละแบบกันแล้วใช่มันจะคนละแบบกันแล้วเขาเขาอัดซูมว่าพระเจ้าไม่มีไม่มี ซึ่งไอ้คำว่าไม่มีเนี่ยนะเป็นประเด็นนะ มันมีเอทิสมาโจมตีอิสลามหลายเรื่องฟังให้ดีนะ กุรอานบอกว่านบีนัวเนี่ยอายุยืนนะเก้าร้อยห้าสิบปีอย่างน้อยเผยแผ่ศาสนาอยู่เก้าร้อยห้าสิบปีอาทิตย์ เอามาเป็นประเด็นเลย เช็คมุนัจญิดถูกทำมีด้วยเหรอมนุษย์อายุเก้าร้อยห้าสิบปีอ่ะมีด้วยเลยกำลังจะสร้างภาพว่าอะไรกุรอานเป็นไงพูดไร้สาระไม่มีไม่มีอาทิตย์บอกไม่มีฝ่ายฝ่ายมุสลิมเราบอกไปไงมีกันนี่ไงเก้าร้อยห้าสิบปีจะไม่มีได้ไงชื่อนบีนูฮ์เป็นรอซูลหนึ่งของอัลลอฮ์มีคนที่อายุเก้าร้อยห้าสิบปีอาทิตย์บอกไม่มีและถ้าคนถ้าคนไม่ได้เรียนการโต้อะไรมาเท่าไหร่ก็จะก็จะเสร็จเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อเอติสเอติสบอกว่าอะไรถ้าคุณบอกมีคุณต้อง พิสูจน์เรียบร้อย จริงๆอ่ะมันต้องบอกเอติสด้วย ถ้าคุณบอกไม่มีคุณก็ต้องอะไรพิสูจน์แต่ทำไมรู้ป่ะไอ้อย่างสองอิบนุตัยมียะห์บอกเข้าใจยาก คนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจเวลาเขาเวลาเราบอกเวลาเอติสโต้เรานะคุณบอกมีคุณต้องพิสูจน์อันเนี้ยคนทั่วไปจะเข้าใจง่าย เออใช่คุณบอกมีคุณอ้างว่ามีคุณต้องพิสูจน์ดิแต่เวลาเราบอกเอติสกลับไปว่าคุณบอกไม่มีคุณเองก็ต้องพิสูจน์ อิบนุตัยมียะห์บอกอันเนี้ยอย่างหลังเนี่ยคนจะเข้าใจยากอิบนุตัยมียะห์บอกเลยเช็คมันยึดยกมาเอาเรื่องเรื่องนบีนัวนะกำแพงกำแพงซุนกอรไนไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยไม่มีแล้วฮะไม่มี เอติยกใหม่แล้วไม่อ่าไม่มีจำได้ไหมที่ผมเคยยกหลายหลายครั้งก่อน ไหนอะผ่าดวงจันทร์ไม่มีอ่าไม่เห็นมีอะไรลอยอะไรต่อให้สมมตินะไม่มีรอยไม่มีเอติจะมีปัญหาเขาไม่มีไม่มีพระเจ้าไหนหลักฐานไม่มีอ่าไม่มีแล้วไม่มีคนที่อายุเก้าร้อยห้าสิบปีไม่มีกำแพงซุนกอรไนไหนกำแพงไหน ที่ยะยุมายุจะออกมาอ่าอีกอันหนึ่งอะไรรู้ป่ะปีกแมลงวันแต่นี้คือคมชัดแหละสำหรับยุคนี้นบีบอกว่าแมลงวันเนี่ยถ้ามันมาตกลงไปในไอ้ไอ้อะไรที่เป็นน้ำน้ำอ่ะ กดมันให้จมแล้วก็เอาทิ้งไปนะปีกข้างหนึ่งเป็น ยาปีกข้างหนึ่งเป็นเชื้อโรคอ่ามายกประเด็นอ่ะแต่ตอนยุคในจบแล้วยุคในจบแล้วแต่ยุคสมัยก่อนมีประเด็นไหนอ่ะไหนอ่ะไหนยาอยู่ไหนเอเทศบอกไม่มี ยาอยู่ในปีกแมลงวันใช่ไหมไม่มี ไม่มีคนอายุเก้าร้อยห้าสิบปี ไม่มีกำแพงซุนกอตในสุรกาเฟียไม่มีเรื่องแมลงวันแต่แต่ยุคนี้จบแล้วแมลงวันโอเควิทยาศาสตร์พิสูจน์เลยแน่นอนและก็จะไม่มีอีกไม่รู้อีกกี่ไม่มีทางดีนะเวลาพูดถึงจุดนี้นึกถึงพี่น้องเราคนหนึ่ง อาดนานอ่ะจิมจิมยามาไม่รู้ใครติดตามเฟซเขาบ้างเขียนบทความเก่งนะชงลึกเลย เขามีอยู่ครั้งนึงเขาเล่าให้ผมฟังนะว่าเขาไปในคลับเฮาส์ที่ atheist มันคุยกันเขาเข้าไปส่วนตัวไม่มีใครรู้เลยเขาบอกเขาเข้าไปในห้องห้องคลับเฮาส์เขาเล่าให้ผมฟังผมผมไม่ได้มี account อะไร เขาเขาเข้าไปแล้ว atheist มันคุยกันเขาก็เข้าไปนำตัวเขาเป็นมุสลิมเขาบอกเขาตั้งคำถามกับ atheist มันคำถามเดียวเอ้ยสิบเป็นเป็นสิบนะเขาบอกช่วยพิสูจน์หน่อยว่าพระเจ้าไม่มีจริงช่วยพิสูจน์หน่อยว่าพระเจ้า ไม่มีจริง atheist ไปไม่ถูกสิบคนตกลงงานนั้นน่ะหนึ่งลุมสิบเข้าใจปะหนึ่งลุมสิบตัวเองเอาไปคนเดียวแต่สิบคนเนี่ยแทนที่จะลุมหนึ่งใช่ปะอันนี้เขากลับมาหนึ่งลุมสิบเขาตั้งคำถามอยู่คนเดียวเอสิบเป็นสิบตอบไม่ได้ไปคนละทางสองโวยวายตามภาษาโวยวายตามภาษาฮะ โอ้ยอะไรต่ออะไรโยงอะไรต่ออะไรดึงอะไรมาสารพัดไม่ได้เกี่ยวอะไรกันท่านก็ดึงมาให้มันเยอะๆเข้าไว้เยอะๆเข้าไว้ดูเหมือนจะวิชาการ นะครับแต่ไม่ใช่ร่อนแล้วไม่เหลืออะไรเลยนะสุดท้ายตอบไม่ได้หาหลักฐานไม่ได้ว่าไม่มีพระเจ้าสำคัญเลยนะจุดนี้นะ ซึ่งตัญญาบอกเข้าใจยากเวลาพูดเงี้ย คนจะเข้าใจง่ายถ้าบอกว่ามีต้องพิสูจน์ไอ้คนจะเข้าใจง่ายใช่แต่ถ้าบอกว่าไม่มีแล้วต้องพิสูจน์ให้ว่าไม่มีโอ้ ยากยากยากเข้าใจยากถามสรุปสรุปเอติตอบไม่ได้ว่าไม่มีพระเจ้า รู้ได้ไงไม่มีไม่ไม่มีหลักฐานว่าไม่มีอ่ะทีนี้เอติถามฟังเราแล้วรู้ได้ไงว่ามีพระเจ้าเขายกอายะบิ๊กแบงอ่ะأولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما อ่าสุเราะห์อัลอัมบิยะสุเราะห์ที่ยี่สิบเอ็ดอายะที่สามสิบเกี่ยวกับเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ นี่เนี่ย กุรอานมาจากพระเจ้าเรื่องพันนี้ไม่มีทางรู้ได้พันสี่ร้อยปี ไม่มีทางโต้ไอ้ที่ไปอายะเดียวพอนะไอ้ที่ไปไม่ไม่ไปไม่เป็นอ๋ออ๋อมันอย่างนั้น ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอย่างไรมันคือไม่ได้ตรงประเด็นเลยจะให้ดีต้องตั้งสตินะว่ามันอะไรต่ออะไรมาเนี่ยคือร่อนร่อนไว้บ้างไม่เกี่ยวกันเยอะ